สำหรับกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนครปฐม จัดขึ้นณศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม ซึ่งมีผู้บริหารคณะครูและนักเรียน จำนวนกว่า สามร้อย คน จากสถานศึกษาทั้งหมด สิบเก้า โรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยทุกคนได้รับการปฐมนิเทศแนะนำสถานที่ และภาพรวมกิจกรรม ก่อนที่จะได้เข้าฐาน V-Star Activity Learning ประกอบด้วยฐานที่ หนึ่ง ชมภาพยนตร์แอนิเมชัน เรื่องพุทธประวัติ เล่นต่อจิ๊กซอว์ และชมภาพยนตร์เรื่อง ภูมินรกภพสวรรค์ พร้อมกับการเล่นเกม การ์ดคำ ศีล ฐานที่ สอง ความเคารพ เด็กดี V-Star ได้เรียนรู้สิ่งที่ควรเคารพ หลักการพิจารณาและการแสดงออก จากนั้นได้ร่วมกันสรุปบทเรียน และจับฉลากของรางวัล ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความประทับใจ นักเรียนที่มาร่วมกิจกรรมได้ทั้งความรู้และความสนุกสนาน พร้อมของรางวัลอีกมากมายจากผู้ใหญ่ใจดี ที่ได้สนับสนุนกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ ถือเป็นกำลังใจสำคัญที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ในการทำความดีและพัฒนาตนเอง ซึ่งในขณะเดียวกันคณะผู้บริหารและคุณครูได้รับฟังธรรมเทศนาเกี่ยวกับแนวทางการปลูกฝังคุณธรรมให้แก่เยาวชน พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมร่วมกัน และร่วมจับฉลากของรางวัลของขวัญพิเศษ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจจากทีมงาน สำหรับกิจกรรมในภาคบ่าย ก่อนเข้าสู่พิธีรวมพลังเด็กดี V-Star พระกิตติศักดิ์ สักกวโร ผู้บริหารโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ได้เมตตานำคณะครูและนักเรียน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี รวมพลังเด็กดี V-Star โดยได้รับความเมตตาจากพระครูใบดีกาอัด สุจิตโต เลขาเจ้าคณะตำบลห้วยขวาง ประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมเป็นประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัย และนำนั่งสมาธิ เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธงชัย พงศิทธิกาญจนา กรรมการบริหารหลักสูตรบริหารธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมกันนี้ตัวแทนเด็กดี V-Star ก็ได้กล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และกล่าวคำปฏิญาณตน ส่วนช่วงท้ายท่านประธานสงฆ์ได้เมตตามอบโล่เกียรติยศ และเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และมอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่มาเข้าร่วมวันรวมพลังเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่าแก่คณะครูและนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดีงามต่อไป